ยินดีต้อนรับสู่ยายดวงสอนทำอาหารค่ะ จ้ามื้อนี้ยายดวงมาอีกแล้วจ้ายายดวงสิมามื้อนี้สิมาเฮ็ดยำสลัดจ้าส่วนญาติกินมื้อนี้ญาติมาเยี่ยมถึงบ้านเลย เอฟ ซี <laughs> สิพากันเฮ็ดสลัดสู่กันกินจ้าเอาเริ่มเลยได้จ้าบัดนี้เครื่องปรุงโอ้ยหลายหลายพี่น้องเพีย อันหอมเจียวหอมเจียวน้ำตาลมีไข่ มีน้ำมะขามเปียก มายองเนส ถั่วลิสงคั่วจ้าเครื่องผสมก็มีเกลือนี่ล่ะจ้าวันนี้เราก็สิมาเตรียมน้ำก่อนจ้าปั้นน้ำก่อนเด้อเนาะ ปั้นน้ำก่อน เอาหอมเจียว หอมเจียวใส่ ไข่ไข่แดงเอาไข่แดงปั้นใส่ ไข่แดงน้ำตาล ปรุงรสตามชอบเด้อพี่น้องผู้ใดมักแบบใดเฮ็ดจั่งซั้น ถั่วลิสงคั่ว น้ำมะขามเปียก ใส่เกลือลงไปจ้ะ เกลือลงไปประมาณหนึ่งช้อน มายองเนส ที่ขาดบ่ได้คือน้ำซุปค่ะ น้ำซุป ต้มโครงไก่ ปั่นเลย ใส่เครื่องปั่น ลักษณะออกมาจั่งซี้ หอมเลย หอมพี่น้องบ่คาวไข่เด้สูตรนี้ไม่คาวไข่นะคะ จ้าเราก็จะปั่นไปเรื่อยๆจนหมด เสร็จแล้วจ้าปั้นน้ำเสร็จแล้วบัดนี้เราก็จะมาชิมรสกันจ้า ชิมรสกันก่อน จืดนิดนึงอยู่ ใส่อัน เพิ่มเกลือลงไปอีกจักหน่อย เพิ่มเกลือ เพิ่มน้ำตาลเพิ่มหวานอีกหน่อยนึงจ้ะ อันนี้ปรุงตามใจชอบเลยจ้ะเด้อพี่น้อง ปรุงตามชอบเลยจ้า พอดีแล้วพี่น้องบัดนี้เรามาเตรียม เตรียมจัดจานกันจ้าบัดนี้ อ๋อ
การันตีได้ว่าแซ่บ
อร่อยเฮ็ดขายได้เลยเนาะ
มารับแม่ดวงเด้อมื้อนี้เด้อ
<laughs> ไก่อบไก่ มันค่อยบ่อ้วน หอมบ่จะว่า สูตรนี้บ่คาวไข่เด้อพี่น้อง หอม ไม่คาวไข่เอา ราดน้ำจิ้มลงไป อืม สูตรนี้ สูตรนี้บ่คาวนะ แซ่บอร่อย ญาติ เอฟ ซี เพิ่นมาเยี่ยมเลยเฮ็ดสู่เพิ่นกินพี่น้อง
เงินของเด้อ
มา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 กิน
สลัดยายดวงแซ่บหลาย
อืม เวลาน้ำครับ เปรี้ยวนิดๆหวานนิดๆจ้ะเอา <laughs> มือกล้องกินที่หลังจ้ะ
ของมาสวย
พี่สาวคนใหญ่เรา
อืมแซ่บอีหลี
<laughs>
เจียวดีๆเจียวดี แซ่บแซ่บ
มาเด้อ เอฟ ซี เอ้ยมาเอา
พี่เอ้ยมาเด้อบาด
ผู้ใดอยู่ใกล้บ้านมาเอา แจกมื้อนี้แจก มาเอาเลย
อืมแซ่บบ่ยายดวง สุดยอด แซ่บแซ่บ
จ้า คลิปนี้ก็จบแค่นี้อีกแล้วพี่น้องเอ้ย คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อจ้า ขอบคุณที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้าเด้อ เป็นกำลังใจให้ดวงต่อไป คลิปหน้าจะได้เจอกันอีกจ้า ขอบคุณค่ะ <laughs>
<laughs>